สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวเจ้านี่เลยครับ Wildtrak สี่คูณสอง นะครับ และตัวนี้เป็น หก speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ ผมนะครับเป็นเซลล์อยู่ที่ Ford พระประแดงนะครับ อยู่ในเครือ Auto Gallery นะครับ ยังไงทุกคนก็อย่าลืมเข้ามาที่ศูนย์บริการกันเยอะๆนะครับ อันดับแรกเลย ผมจะพามาดูการตกแต่งคันนี้ คันนี้เป็นรถเดิมๆที่ตกแต่งมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ อันดับแรกคันนี้นี่ครอบไฟหน้านะครับ เป็นสี ดำด้านนะครับผม แล้วก็มีสัญลักษณ์ตัว คำว่า Ranger อยู่ด้านข้างนั่นเองนะครับ และความพิเศษของเขาเลยที่ทุกคนมองข้ามไปที่แบบตัวสี่คูณสองก็มีนะ ตัวนี้ก็คือไฟ Daytime Running Light ตัว สี่ แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ สวยงามมาก แล้วไฟโคมด้านในก็เป็น แอล อี ดี นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับมีล็อกความเร็วนะครับ แต่เป็นล็อกความเร็วแบบ ปกติ แต่ถ้าเป็นตัวสี่คูณสอง สิบ เกียร์ หรือว่าสี่คูณสี่ ตัวนั้นจะเป็น Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับ Stop and Go อ่า แล้วตัวนี้มีการตกแต่งกระจังหน้าตัว Raptor นะครับ Ford ตกแต่งเข้าไป ใส่โป้งเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยสวยงามมาก แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกสีนะครับ แต่ส่วนมากยุคนี้เขาชอบดำๆ clean กันนะครับ แล้วแต่นะครับ ไม่มีใครผิดใครถูก มีไฟหน้า สาม จุดนะ เลือกได้ส้มขาวเลือกได้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคันนี้มีสกู๊ปด้านบนติดขึ้นมาเลยสีเดียวกับตัวรถเห็นไหม อันนี้คือการทำสีเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ อ่า เห็นไหมครับ แล้วก็มีลายม้าแบบนี้สีแดงเลือกม้าก็ได้เลือกแรดก็ได้เลือกอย่างอื่นได้ครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆมาผมอัปเดตให้ลูกค้าตลอดนะฮะ แล้วเราก็มีความแบบตัดดำเข้าไปนะครับทำให้สกู๊ปหน้าเนี่ยเข้ากับฝากระโปรงรถมากที่สุดนั่นเองครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบ และคันนี้ก็ยังมีตะขอลากจูงสองฝั่งด้านล่างมาให้ติดกับชัสซีรถสามารถลากจูงได้นั่นเองนะครับ และตัวนี้นี่ไฟตัดหมอกเขาจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ อ่ามาดูครับมาดู นี่ไฟตัดหมอก เวลาเราหักฝั่งนี้ปุ๊บ หักมาซ้ายไฟไฟขวาจะดับ ถ้าเราหักไปขวาไฟด้านซ้ายก็จะดับนั่นเองนะครับ สเปคยางเดิมๆที่คนแบบ ถามมากันเยอะนะครับทำไมไม่ได้สเปคยางเดิมนะครับ คือสเปคยางเดิมอ่ะมันทำให้รถดูอ่าทุกคนอาจจะมั่นใจขึ้น แต่ว่าอันนี้ผมจะบอกเลยว่าอันนี้ก็สร้างความมั่นใจให้ได้นะครับ เพราะว่าคันนี้ขยายฐานล้อกว้างขึ้น ห้าสิบมิลลิเมตรนั่นเอง และยางตัวนี้นะฮะนี่เลยเป็นของ Goodyear นั่นเองครับ สเปคที่ทุกคนถามเลยนะครับ คือสเปคตัวนี้มันเป็น สองห้าห้า นะครับ นี่เห็นไหมดูใกล้ๆครับ สองห้าห้าทับหกห้า สิบแปด แต่โฉมเก่ามันไม่ใช่โฉมเก่าเป็น สองหกห้า ถามว่ามีผลอะไรต่อการใช้งานไหมผมว่า feel เหมือนเดิมนะแต่ว่าทำให้การขับขี่ firm มากขึ้นด้วยเพราะเขาเซ็ตช่วงล่างมาใหม่นั่นเองนะครับ อ่าพอขยายฐานล้อกว้างขึ้นในการเซ็ต นี่ครับกระจกด้านข้างก็เป็นสีนี่เลยเห็นไหมเทาดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำนะครับสวยงามมากสัญลักษณ์เทอร์โบก็ยังเป็นสีดำมาให้เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นช่องระบายลมความร้อนของเทอร์โบนะ เวลาเปิดปลดล็อกด้านข้างและล็อกตัวรถนั่นเองกุญแจต้องอยู่ในระยะหนึ่งเมตรกับประตูนะครับปลดล็อกรถ ล็อกรถกดที่แป้นนี้นั่นเองนะครับเปิดประตูออกมาเห็นไหมฮะ เดินด้ายส้มทั้งคันเลย อ่าเจ้า Wildtrak เดินด้ายส้มทั้งคันเลยเห็นไหม ความพิเศษความสวยของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ด้ายส้มเลยนะ Wildtrak ผมบอกเลย สัญลักษณ์ Wildtrak เห็นไหมครับ อ่าสวยมาก คือเขาบ่นกันเยอะในโฉมเก่าผมก็รีวิวไปทุกคลิปแหละเหมือนกับที่ทุกคนให้ดูนี่เลย มีที่วางแก้วละ อ่ามีมาให้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น นี่ ที่ใส่สัมภาระต่างๆโทรศัพท์มือถือสามารถวางนี้ได้หมดนะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้ยังเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านั่นเอง อ่าเห็นไหมฝั่งนู้นก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับพนักพิงด้านหลังได้ด้วยมันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม อ่าอย่างนั้นเองนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย e-Pass แบบไฟฟ้านะครับและเป็นเกียร์หก speed นั่นเองนะครับหน้าจอเป็นดิจิตอลทั้งหมดแล้วหน้าจอกลางก็เป็นดิจิตอลกระจกเป็นตัดแสงอัตโนมัติด้านหลัง อ่าเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับและคันนี้มีโหมดการขับขี่มาให้สี่โหมดด้วยกันนี่ปุ่มอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ธรรมดาประหยัดลากจูงและถนนลื่นเบรกมือยังเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับคร่าวๆนะครับเพราะว่าผมอธิบายเจ้า Wildtrak ไปเยอะแล้วแต่ว่าคืออยากจะให้ทุกคนมาลองสัมผัสดูจริงๆว่า Wildtrak น่าใช้น่าขับขี่ดีครับนี่ มีแอร์หลัง มาให้ เห็นไหมฮะ แล้วก็ข้างล่างก็ยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ มาให้ครับผมแล้วก็สามารถเสียบกับ ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จ iPhone ชาร์จ Android โทรศัพท์รุ่นอื่นได้หมดเลยครับ แล้วตรงนี้ก็ยังมีที่จับก่อนขึ้นนะอ่านี่ผมไม่เหยียบนะครับเป็นรถที่ส่งมอบลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะฮะ ตัวนี้เป็น roll bar sport ของเจ้า Wildtrak เลยที่มีแล้วก็ในรุ่นอื่นที่ไม่มีของกระบะ ตัวนี้จะเป็นราวหลังคาเหล็กที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับเพราะว่าอันนี้ทำมาจากโรงงาน ด้านหลังก็มีข้อไฟท้ายมาให้อ่า สังเกตยังไงสี่คูณสอง สี่คูณสี่ สี่คูณสองนี่จะเป็นอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นสิบเกียร์หรือว่าจะเป็นหกเกียร์ก็จะเป็นแบบนี้ไฟ แอล อี ดี ด้านบนนะฮะ อ่าแล้วก็มาดูตรงนี้ครอบฝาท้าย Ford นะครับเป็นสีดำอันนี้ทำสีมาดำเงาเป็นตัวอักษรแต่ว่าพื้นของเขาเนี่ยยังเป็นสีดำด้านอยู่นะครับ ด้านหลังก็เป็นนี่กล้องมองหลังคันนี้ไม่มีกล้องสามร้อยหกสิบนะครับเป็นกล้องมองหลังสามร้อยหกสิบจะอยู่ในสี่คูณสอง สี่คูณสี่เป็นต้นไปนะครับ และตัวอักษรอะคริลิกสีแดงลอยนูนขึ้นมาอย่างนี้ สวยงามมากสามารถเลือกสีได้นะครับทำสีได้หมดเลย เซ็นเซอร์หลังด้านหลังมีสี่จุดมาให้และพร้อมกับฝาท้ายผ่อนแรง อ่ายังไม่พอเท่านั้นนะครับมาดูนี่ ดูนี้ครับ นี่ปลั๊กเสียบด้านหลัง เอาไว้สำหรับแคมปิ้งเลย power outlet แล้วก็ชาร์จหัวอะแดปเตอร์ได้เลยในทีเดียวนะครับ รับรองว่าเพื่อนๆ พาไปเที่ยวขับรถไปเขาลงห้วย อะไรแล้วแต่มีไฟฟ้าให้ใช้แน่นอนครับ เรื่องชาร์จมือถือแต่ไม่แนะนำให้ชาร์จหม้อหุงข้าวนะครับ เดี๋ยวไปสรุปราคาด้านหน้ากันเลยครับ ราคาค่าตัวเจ้า Wildtrak สี่คูณสอง หก Speed ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเป็นสีพิเศษขาวมุกไม่กระส้ม เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Bas Fam Car ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ